Civic New Dimension.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Number Eight Snap ครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของรถอีกแล้วนะครับ รถวันนี้ครับที่ผมจะพาไปเสพกันนะครับ ก็คือ Honda Civic ES นั่นเองครับ หรือที่บ้านเราเรียกกันติดปากว่า Civic Dimension นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเจ้า Civic ES กับ Civic Dimension เนี่ยทำไมมันถึงมี สอง ชื่อเรียกครับ บางคนก็เรียกว่า ES บางคนก็เรียกว่า Dimension นะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมาไขข้อข้องใจแล้วก็พูดถึงเจ้า Civic Dimension ในปัจจุบันหน่อยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยเหตุผลที่ทำไมคนถึงเรียก Civic ES ว่า Civic Dimension ก่อนเลยละกันครับ เพราะว่าในสมัยนั้นครับตอนที่ปล่อย Civic ES ออกมาเนี่ยเขามีโฆษณานะครับ แล้วโฆษณาเนี่ยเขาก็ดันมีสโลแกนนะครับ สโลแกนในสมัยนั้นครับคือ New Dimension นั่นเองครับ ก็เลยทำให้คนเนี่ยเรียกติดปากว่า อ๋อ Civic ES คือ Civic Dimension นั่นเองครับ ก็คือเรียกตามสโลแกนโฆษณาครับ จริงๆแล้วครับเจ้า Civic ES เนี่ยก็เป็น Civic Generation ที่ เจ็ด นะครับ ก็เดินทางมายาวไกลนะครับ ต้องบอกว่าเขาเปิดตัวครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพัน นู่นนะครับ แล้วก็เริ่มจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงต้นปี สองพันหนึ่ง นะครับ บางคนบอกว่า อ้าว Civic ES มีที่ญี่ปุ่นด้วยเหรอ ก็ต้องบอกว่ามีนะครับ หลังจากนั้นครับเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยเขาก็เริ่มเดินหน้านะครับ เอารถออกมาทยอยขายนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหลายรุ่นหลายตัวถังนะครับ มีตัวคูเป้สองประตูด้วยนะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าใครเขานำเข้ามานะครับ แล้วก็ยังมีตัวไฮบริดอีกด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าแต่ละบอดี้เนี่ยก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าเรื่องที่น่าเศร้าใจที่สุดเนี่ยเขาเลือกทำตลาดในประเทศไทยครับ ด้วยรุ่น สี่ ประตูเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเองนะครับ เจ้า Civic ES ครับมาพร้อมกับขุมพลังนะครับ เครื่องยนต์ ดี สิบเจ็ด นั่นเองครับ ก็เป็นบล็อก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้า ดี สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ มีทั้งแบบเป็น VTEC แล้วก็ไม่เป็น VTEC นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อมือสองนะครับ ให้ดูรหัสเครื่องให้ดีนะครับ ว่าเป็น ดี สิบเจ็ด เอ หรือว่าเป็น ดี สิบเจ็ด แซด นะครับหากเป็น ดี สิบเจ็ด เอ นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ VTEC นั่นเองครับ เป็นขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ก็ต้องบอกว่ามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ที่สำคัญครับ ขอแทรกนิดนึงว่าเกียร์ธรรมดารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะชิดแล้วก็ขับสนุกเลยครับ เท่าที่ผ่านมือมานะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ หรือว่าเกียร์ออโต้เนี่ยก็โอเคทั้งคู่นะครับ ในส่วนของเกียร์ธรรมดาก็ค่อนข้างจะชิดขับสนุกตามที่บอกไปแล้วในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ ก็ค่อนข้างจะ smooth แล้วก็ขับได้ดิบดีเลยครับ หากใครเคยสัมผัส Civic รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ อย่าง Civic อี เค เนี่ย ถ้าเอามาเปรียบเทียบความนุ่มนวลนะครับ เครื่องยนต์และก็เกียร์เนี่ย ต้องบอกเลยว่า Civic ES นะครับ ทำได้ดีมาก เป็นการพัฒนาขึ้นมาได้แบบดีเลยนะครับ ที่สำคัญครับ รูปร่างหน้าตาบอดี้ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ในส่วนของ Civic อี เค เนี่ย มาจนถึง Civic ES นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นการยกโฉมเลยนะครับ หน้าตาเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ โดยแน่นอนครับว่าการออกแบบของ Honda นะครับเน้นทางด้านความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความสบายในการใช้สอยนะครับใครเคยใช้ อี เค มาก่อนนะครับพอคุณได้มานั่ง อี เอส เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันนั่งสบายจริงๆนะครับแล้วก็มีคอนโซลที่โอบล้อมนะครับนั่งสบายขับสบายแล้วก็มุมมองในการขับขี่เนี่ยก็ดีซะด้วยครับ ที่สำคัญครับมันเป็นรถที่ไม่ได้เก่าจนเกินไปนะครับหากพูดถึง Civic ES เนี่ยคุณอาจจะมองหาออปชันต่างๆนะครับที่มีในปัจจุบันนะครับซึ่งใน Civic ES เนี่ยก็มีมาให้พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าต่างๆนานาครับก็มีให้ใช้สอยนะครับเรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ารถรุ่นใหม่ๆครับก็ต้องบอกนะครับว่า Civic ES นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่วัยรุ่นเนี่ยนิยมเอามาแต่งกันนะครับเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยราคาบอดี้นี้เนี่ยมันไม่ได้แพงแล้วนะครับอ่ะซึ่งเจ้า Civic ES นะครับก็มีโฉมเดิมนะครับก็เป็นโฉมตาหวานเนาะแล้วก็มาถึง Minor Change นะครับก็เป็นหน้าเหี่ยวนะครับก็เลือกตามชอบได้เลยนะครับในปัจจุบันเนี่ย Civic ES มีราคาไม่ได้แรงแล้วนะครับเรียกได้ว่าโฉมแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเจอราคาหลักหมื่นได้เลยนะครับแล้วก็โฉมที่อัปเดตขึ้นมาหน่อยเป็น Minor Change เนี่ยก็ราคาสูงกว่ากันนิดหน่อยครับแต่ว่าตอนเลือกซื้อนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่ารถคันนั้นนั้นเนี่ยเป็นโฉมแรกแล้วแปลงเป็น minor หรือเปล่าหรือว่าเป็น minor อยู่แล้วนะครับก็ลองถามคนขายนะครับหรือว่าสังเกตดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าหน้าตามันไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคเลยครับอัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ถึงกับกินมากมายที่สำคัญเป็นรถที่ขับสบายด้วยครับแล้วก็ต่อยอดได้พอสมควรครับมีคนเอา Civic ES เนี่ยแหละเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับมาทำซิ่งเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งบล็อกที่ค่อนข้างจะเหนียวเลยทีเดียวครับ และด้วยอายุอานามที่มันไม่ได้เยอะจนเกินไปครับใครที่มองหารถคันแรกมาใช้งานนะครับหรือว่าวัยรุ่นที่อยากจะเริ่มต้นแต่งรถซิ่งสักคันแต่ไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ Civic ES ยังถือว่าเป็นบอดี้ที่น่าลงทุนนะครับเพราะว่าราคาที่ไม่ได้สูงเลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอีกทั้งมันยังมีของเล่นของแต่งมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของนำเข้านะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของของแต่งทั่วๆไปนะครับก็ยังมีให้เลือกสรรมากมายนะครับอีกทั้งยังมีพ่อค้าแม่ค้าตามเพจ Facebook นะครับหรือตามเว็บไซต์เนี่ยที่โพสต์ขายนะครับของแต่งอยู่เรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นครับราคาเอาลงอะไหล่เนี่ยก็ไม่ได้แพงนะครับเรียกได้ว่ายังสามารถซื้อได้ทุกชิ้นนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณชอบ Honda นะครับแล้วก็อยากเริ่มต้นในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ Civic ES เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับ เรียกได้ว่ากำตังสัก สองแสน แล้วกันครับหาซื้อรถได้ราคาประมาณแสนกลางๆนะก็เริ่มจะมาแบบสภาพดีแล้วแหละอาจจะมาเติมโช้คหรือว่าล้อตามชอบนะครับเพิ่มอีกนิดหน่อยรับรองว่า maintenance ดีๆเนี่ยใช้ยาวแน่นอนครับถึงแม้ปัจจุบันครับอายุอานามของรถเนี่ยก็จะมากพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตาการดีไซน์ของ Honda ในสมัยนั้นนะครับไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเมื่อมันวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันจะเก่าหรือว่าอะไรนะครับมันหน้าตาค่อนข้างจะร่วมสมัยเลยครับทำให้เจ้า Civic ES เนี่ยสามารถจะกลมกลืนนะครับอยู่บนท้องถนนกับรถรุ่นใหม่ๆได้อย่างตามสบายเลยครับไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอย่างแน่นอนครับอีกทั้งทำดีๆมันก็สวยใช่เล่นครับไม่ว่าคุณจะมุ่งไปแนวไหนก็ได้จะเป็นแนว Dressing นะครับ เจ ดี เอ็ม ครับหรือว่า คุณอยากจะทำแบบแนวสแตนอเมริกานะครับ ก็มีทำให้เห็นกันมากมายนะครับ ลองหาข้อมูลตามกลุ่ม Facebook ได้ครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าคุณมองหา Honda ราคาที่ไม่ได้แรงเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ปีไม่ได้ลึกมากนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อาจจะมีการ maintenance บ้างตามอายุนะครับ Civic ES นะครับ ผมว่ายังคงตอบโจทย์อยู่ในปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละครับ ท้ายที่สุดก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลง detail เกี่ยวกับวันเปิดตัววันขายหรือว่าข้อมูลอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเหมือนแคตตาล็อกนะครับ ทุกคนสามารถหาอ่านกันได้บน Google เนาะขอพูดถึงความรู้สึกที่เคยใช้ Civic ES หน่อยละกันนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อัตราเร่งดีครับ นั่งสบายนะครับ ยิ่งใครตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะครับ สามารถนั่งได้อย่างสบาย แล้วก็โดยสารได้หลายคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ดีหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถมาคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะครับ ช่วยกันพูดหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับ Civic ES นะครับ ชอบมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีอะไรนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่กำลังมองหารถซิ่งคันแรก หรือว่ามองหารถใช้งานคันแรกที่มีราคาไม่ได้สูงมากแบบนี้นะครับ แต่ว่าได้อรรถประโยชน์ไปเต็มๆเนาะก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับกับเจ้า Civic ES ครับ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยถ้าคุณชอบนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Civic New Dimension.